กับแฟนพันธุ์แท้ธี่หยดครับผมตอบถูกข้อละสิบบาท พร้อมแล้ว เริ่มครับ
แบ่งด้วยนะ
ในครอบครัวพี่ยักษ์ครับใครเป็นน้องหยาดหรือแย้ม
แย้มครับ
แย้มถูกครับ ในครอบครัวพี่ยักษ์ใครเป็นพี่หยดหรือยอด
ยอดครับ
ยอดไม่ใช่ฮะ ในครอบครัวพี่ยักษ์ใครโดนผีสิงคนแรก แย้มหรือหยาด
อย่าอย่าไม่เอ้ยอย่าอย่า
แย้ม
หยาดครับ
อย่า
หยาดไม่ใช่ฮะครอบครัวในครอบครัวพี่ยักษ์ใครกำลังได้ได้แต่งงานฮะ ยอดหรือหยาด
หยาด
อย่า
หยาดถูกครับ ในภาคแรกตอนแย้มไปโรงเรียนแย้มใส่ชุดคลุมสีแดงหรือส้ม
แดงครับ
แดงถูก ในภาคแรกของฝากที่พี่ยักษ์ฝากน้องชายคือไฟแช็กหรือไฟฉาย
ไปแช็ค
ไฟแช็กครับ
ไปแช็ค
ไฟแช็กไฟแช็กถูกครับ
แช็ก
ในภาคสองตัวละครไหนโดนพี่ยักษ์ถีบก่อนเข้าในป่าจิรศักดิ์หรือนาวิน
จิรศักดิ์ครับ
จิรศักดิ์ถูกครับ ในภาคสองพี่ยักษ์ไปไล่ป่าที่ป่าไหนดงขโมดหรือดงสมิง
โดนขโมยขโมยครับ
โมดครับ
ดงขโมดถูกครับ ปอบที่อยู่ในภาคสองชื่อปอบอะไร ปอบตะนอยหรือปอบตะพวง
ตอบตะพวงครับ
พวง
ปอบตะพวงถูกครับคำว่าธี่หยดมาจากภาษาบาลีหรือมอญ
มอนครับ
มอญถูกครับ ตามเรื่องเล่าจริงๆตัวละครยี่ชื่อว่าอะไร หยิบหรือเย็น
เย็น
หยิบไม่ใช่ฮะ ในภาคสองกระสุนที่พี่ยักษ์ใช้ปราบผีชื่อว่ากระสุนพิสมรหรือกระสุนลูกคาด
กระสุนพิสมรครับ
พิสมรถูกฮะ
พิสมร
พิสมรถูกครับเพลงลูกทุ่งที่ถูกเปิดจากวิทยุชื่อเพลงโปรดเธอรักกับโปรดเธอดวงใจ
โปรเถิดดวงใจครับ
ฮะ
โปรเถิดดวงใจครับ
ดวงใจถูกครับ ในภาคสองช่วงต้นเรื่องปลาที่ใช้พิธีไล่ผีคือปลาดุกหรือปลาไหล
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาดุกถูกครับ ในตัวละตัวละครจ่าประพันธ์ห้อยพระกี่องค์สามองค์ห้าองค์
สามครับ
สามถูกครับ แฟนของญาติในภาคสองชื่อประพันธ์หรือประดิษฐ์
ประพันธ์
ประพันธ์
ฮะ
ประพันธ์
ประพันธ์
ประพันธ์ไม่ใช่ฮะ ตะกรุดที่ตะพวงใช้ป้องกันตัวในภาคสองชื่อว่าตะกรุดกะละเวกหรือตะกรุดวิรุณจำบัง
วิรุ่นกำบัง
จำบัง
จำบังถูกครับธี่หยดภาคสองเข้าฉายวันแรกสิบตุลาหรือสิบเอ็ดพฤศจิ
สิบตุลา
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 สิบตุลาถูกครับ นิยายที่ถูกนำมาใช้สร้างเป็นหนังชื่อเรื่องว่าธี่หยดแววเสียงครวญคลั่งหรือธี่หยดแววเสียงข้างควร
ธี่หยดแววเสียง
หมดเวลาครับผม โอเค สิบสี่ข้อร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ครับผม
โอเค
กลับมาแล้วนะ ไอ้เฮียยักษ์
และใครเป็นแฟนคลับธี่หยด สาม และซื้อตั๋วล่วงหน้าทางแอป Major ครับลุ้นเป็นผู้โชคดีครับไป Universal Studio Singapore สาม วัน สอง คืนครับผม กิจกรรมนะฮะง่ายมากครับ แค่คุณแค่ซื้อตั๋วนะครับผมลุ้นรางวัลมากมายครับ ใครสนใจนะฮะรอไปชมได้เลยกับธี่หยด สาม ระบบ IMAX ขอแนะนำเลยครับ หนังไทยเรื่องแรกในระบบ IMAX ครับ แล้วเจอกันวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้